แล้วต่อมาอีกคลิปหนึ่ง มึงพูดว่ามึงจะออกมาขอโอกาสอีกสักครั้งเพื่อจะเป็นนายกเพื่อจะสานต่อ แค่นี้ก็ชิบหายพอแล้วออกไปเถอะ นะ อย่ามาประสานเลย มึงอะสานต่อไม่ได้แล้วกูบอกให้มึงรู้แค่นี้ก็ล่มจมชิบหายแล้วเขาอภิปรายมึงทีนึงเขาเอาความจริงมาพูดไอ้เหี้ยมึงเดินหนีไปเลย ไม่ฟังเหี้ยเลยแต่เวลามึงด่าคนอื่นมึงด่าได้เว้ยแต่เวลาคนอื่นเขาด่ามึงมั่งมึงกลับจะหนี ตะคอกทั้งสื่อทั้งนักข่าว มึงไม่เคยรับความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งฮะแล้วมึงยังจะเข้ามาบริหารอีก อภิปรายทีหนึ่งมึงเอาเรื่องข้าวจำนำเหี้ย จำนำข้าวนะกี่ปีเข้าไปแล้วไอ้ชิบหายนี่ไม่เคยลด มีแต่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันมึงใช้หนี้เหี้ยอะไรของมึง ถ้ามึงใช้หนี้แล้วหนี้มึงยิ่งเพิ่มขึ้น มึงจะใช้ทำเหี้ยอะไร เขาเป็นหนี้ไม่กี่บาทเอง ค่าจำนำข้าวอ่ะ แล้วมึงอย่าคิดว่าประชาชนเขาโง่เขาดูไม่ออกนะจำนำข้าวมันเกิดเหตุอะไรขึ้นเขาถึงเอาเงินมาช่วยชาวนาไม่ได้ มึงน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ อย่าบอกว่ามึงเป็นคนดีไม่ใช่ คนดีอ่ะ คนเขาเลือกเข้ามานะ แต่อย่างมึงก็เข้ามาทางไหน มึงต้องรู้ตัวเองเดะอย่าหน้าด้านนะ ชายชาติทหารไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนห่วย
ครบเลยมึงอ่ะ
มึงอะครบทุกอย่างฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนมึงขายทุกคนกูบอกให้มึงรู้ยกเว้นตัวมึงอะ ที่มึงไม่ยอมขาย แต่ทุกวันนี้มึงเข้ามาโกยโกยอย่างเดียวแล้วมึงก็พูดว่ามึงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ รักสถาบันถ้ารักสถาบันอย่าทำแบบนี้นะ สถาบันอยู่ได้เพราะประชาชนเหมือนกัน ประชาชนอยู่ได้เพราะสถาบันเหมือนกันนะ รักเกียรติอยู่ ในตัวของประชาชน ไม่ใช่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คนไทยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนมีสีเท่านั้นที่รัก จำไว้กูฝากไว้ให้มึงคิดด้วยถ้ามึงมีสมองนะ ถ้าไม่มีก็ออกไปซะไอ้ชิบหาย